ขณะที่ยองอูกำลังนั่งฟังเสียงวาฬบนรถไฟใต้ดิน ก็เกิดเหตุชุลมุนตรงหน้า ตำรวจสองนายวิ่งไล่จับเด็กหนุ่มคนหนึ่งใส่กุญแจมือ เด็กหนุ่มถามหาหมายจับ แต่ตำรวจสวนว่าดูหนังตำรวจมากไปหรือเปล่า ยองอูจึงพูดโพล่งขึ้นมาว่าถ้าไม่มีหมายจับก็คือการจับกุมโดยผิดกฎหมาย ตำรวจสองนายหันมาบอกว่านี่คือการจับกุมฉุกเฉิน จับผู้ต้องสงสัยที่กำลังจะหนี ไม่จำเป็นต้องมีหมาย ยองอูแย้งว่ายังไงก็ผิดกฎหมายอยู่ดี เพราะกฎหมายระบุว่าจะต้องแจ้งข้อเท็จจริงเกี่ยวกับข้อหา เหตุผลในการจับ สิทธิในการแต่งตั้งทนายความ หรือเรียกสั้นๆว่าสิทธิมิแรนดา ตำรวจถึงกับอึ้ง ขณะนั้นคนที่อยู่บนรถไฟต่างยกมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปกันใหญ่ ตำรวจหันมาถามยองอูว่าเธอเป็นทนายหรือไง ถึงได้เข้ามาขัดขวางการจับกุม ยองอูเลยแนะนำตัวว่าเป็นทนายอยู่ที่สำนักงานกฎหมายฮันบาดา ตำรวจก็ถอดกุญแจมือแล้วแจ้งสิทธิมิแรนดา แต่ยองอูก็ยังว่าไม่ถูกต้องอยู่ดี เพราะยังไม่แจ้งข้อหาผู้ต้องสงสัย ตำรวจจึงขอจับกุมในข้อหากระทำชำเราหญิงผู้บกพร่องทางสติปัญญา ยองอูกับซูยอนมาพบผู้ต้องสงสัยที่เรือนจำ เขาดีใจที่แม่หาทนายที่เขาต้องการได้จริงๆ และพยายามจะเรียกยองอูว่าทนายกนกบวบตามสไตล์ที่เธอแนะนำตัวกับคนอื่น ซูยอนดุว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ข้อหาที่โดนนั้น โทษจำคุกมากกว่าข้อหาข่มขืนทั่วไปถึงขั้นตลอดชีวิต เขาปฏิเสธและบอกว่าเขากับโง่คลั่งยางมีเพศสัมพันธ์กันจริงๆ นั่นไม่เรียกว่าการข่มขืนสักหน่อย เขาอธิบายคำว่าโง่คลั่งยางว่าคือชื่อเล่นที่ใช้เรียกให้เยยอง ย่อมาจากยายโง่ที่คลั่งรักยางจองอิล ส่วนเขาเองก็มีชื่อเล่นว่าโง่คลั่งเฮ ที่มาจากตาโง่ที่คลั่งรักพี่เฮยอง จองอิลยืนยันว่าเขากับพี่เฮยองรักกันจริงๆ แม้ว่าเขาจะไม่ได้ใช้กำลังตบตีบังคับขืนใจเธอ แต่เนื่องจากเธอเป็นคนที่มีความบกพร่องทางจิตใจ จึงเข้าข่ายมีความผิดได้ เพราะอัยการมองว่าเขาฉกฉวยเอาผลประโยชน์จากความอ่อนด้อยทางสติปัญญาของเฮยองเพื่อมีเพศสัมพันธ์ เขาปฏิเสธว่าไม่ได้ฉกฉวยประโยชน์จากเธอ แต่ซูยอนยกเรื่องที่เขาใช้บัตรเครดิตในนามของเฮยองเป็นล้านล้านวอน ขนาดนี้ยังปฏิเสธอีกเหรอ จองอิลเถียงว่าการที่ผู้หญิงจ่ายเงินให้แฟนที่เด็กกว่าเป็นอาชญากรรมตรงไหน และการที่เขาเข้าร่วมมูลนิธิออลุนลิมทั้งที่ตัวเองไม่พิการมีจุดประสงค์อะไร จองอิลต้องการทำงานอาสาจึงเข้าร่วมมูลนิธิ และเขาก็ตกหลุมรักเฮยองตั้งแต่แรกเห็น แต่กลับไม่มีใครเชื่อเขาเลย เพราะเหตุผลว่าคนพิการไม่อาจมีความรักใช่ไหม แต่ความจริงแล้วความรักของคนพิการนั้นบริสุทธิ์ยิ่งกว่าสิ่งใด ยองอูน่าจะเข้าใจดี ทนายจองถามว่าไปได้คดีนี้มาจากไหน ยองอูตอบไปว่ารถไฟใต้ดินสายสอง ทนายจองรู้จักเธอดี จึงบอกว่าทีหลังอย่าทำตัวเด่น ให้ใครรู้ว่าเป็นทนายเรื่องก็ไม่เกิด เคสนี้เป็นคดีทางเพศ ข้อเท็จจริงต่างๆ มีเพียง2คนคือโจทก์กับจำเลยเท่านั้นที่รู้ การที่จะทำลายความน่าเชื่อถือของโจทก์ด้วยความพิการ ก็ไม่สามารถให้การอย่างต่อเนื่องน่าเชื่อถือ แต่นั่นเป็นสิ่งที่ทนายจองไม่อยากทำเป็นที่สุด ซูยอนเสนอให้ปฏิเสธคดีนี้ ทนายจองเห็นด้วย แต่ยองอูอยากจะว่าความให้จองอิล เพราะเชื่อว่าเขาพูดความจริง เธออยากให้สิ่งที่เขาบอกว่ารักเฮยองเป็นเรื่องจริง ทนายจองอนุญาตให้รับคดี แล้วบอกให้ซูยอนร่วมด้วย เพื่อปฏิบัติภารกิจใจร่มๆ เพราะตอนนี้ยองอูมีความอ่อนไหวไปกับจำเลย ดังนั้นเวลาทำคดีอาจจะมองข้ามจุดสำคัญไปได้ ยองอูเล่าให้กือรามีฟังว่าจุนโฮสารภาพรักกับเธอแล้ว ทุกคนแซวด้วยความฮาว่าพ่อหนุ่มจุนโฮนี่คลั่งรักจนถึงกับป่วยเลยเชียว ยองอูถามว่าหลังจากชอบแล้วต้องทำยังไง เพราะเธอไม่ตอบอะไรเขา แต่กลับวิ่งหนีเขาอย่างไว กือรามีจึงบอกว่ายีนี่ชักดาบนี่หว่า ยองอูวิ่งหนีเพราะตอนนั้นคิดอะไรไม่ออกต่างหาก กือรามีกับเจ้าของร้านเคลาคลึมแนะนำว่าควรจะเริ่มต้นไปเดทเพื่อทำความรู้จักกันให้มากกว่านี้ เช่นกินข้าวดื่มชาดูหนังร้องคาราโอเกะ หรือทำอะไรก็ได้ที่สนุกสนุก กือรามีแซวเจ้าของร้านว่าไม่มีแฟน แต่ทำไมรู้เยอะ ไม่ใช่ว่าเดทมโนอยู่นะ ยองอูนึกขึ้นได้ว่าซูยอนก็กำลังหาผู้ชายดีๆอยู่ จึงบอกเจ้าของร้านเคลาคลึ้มว่าวันหลังจะแนะนำผู้หญิงดีๆให้รู้จัก ขึ้นศาลนัดแรก จองอิลขอให้ยองอูขึ้นว่าความจะได้ดูไม่แตกต่างระหว่างผู้พิการกับคนปกติ เพื่อศาลจะได้เห็นว่าฝ่ายโจทก์แม้พิการ แต่ก็อาจมีความคิดเป็นของตนเองและมีความรักได้ ยองอูปฏิเสธแทนจำเลย แล้วบอกว่าเขาและโจทก์มีความรักใคร่กันอย่างบริสุทธิ์ใจ มีเพศสัมพันธ์ด้วยความยินยอม ฝ่ายโจทก์ที่มีคนจากมูลนิธิเข้ามาฟังก็ส่งเสียงคัดค้านกันอย่างอื้ออึง จนผู้พิพากษาต้องเตือน ยองอูแสดงภาพข้อความในแชทที่ทั้งสองฝ่ายคุยกัน เต็มไปด้วยชื่อเล่นและศัพท์แสลงของวัยรุ่น ที่ผู้พิพากษาอ่านแล้วไม่เข้าใจ ยองอูอธิบายคำต่อคำจนทุกคนเข้าใจความหมาย ในบทสนทนาแสดงถึงความห่วงใยกันและกัน ไม่เหมือนการสนทนาระหว่างผู้ข่มขืนกับเหยื่อเลยสักนิด แต่เหมือนแชทของคนที่เป็นแฟนกันมากกว่า แม่ของเฮยองทนฟังไม่ได้ลุกขึ้นตวาด คำต่างๆในนี้แฝงไว้ด้วยความล่อลวง ไอ้แมงดานั่นหลอกลวงลูกสาวของเธออยู่ต่างหาก ผู้พิพากษาเตือนว่าหากก่อความวุ่นวายอีกครั้งจะเชิญออกไปอยู่นอกศาล นักข่าวมาพบมินอูเพื่อจะสอบถามว่ารู้อะไรเกี่ยวกับยองอูบ้าง มินอูบอกเรื่องที่พ่อของเธอเป็นเพื่อนกับประธานฮันบาดา และเธอก็ได้งานเพราะเส้นใหญ่ นักข่าวผิดหวังเล็กน้อยที่ตกข่าว เลยถามว่าเคยได้ยินเรื่องแทซูมีเป็นแม่ของยองอูไหม มินอูฟังแล้วตกใจจนตาโต ยองอูมาดักรอจุนโฮที่หน้าออฟฟิศและถามเขาว่ายังชอบเธออยู่ไหมแน่นอนว่าเขายังชอบเธออยู่แต่ก็เสียใจที่ครั้งก่อนเธอทิ้งไปยองอูเริ่มชวนไปเดทตามสูตรที่กุนซือสอนมาแล้วควักตารางกิจกรรมออกเดทให้จุนโฮดูเขาดูรายการกิจกรรมตั้งมากมายแต่ไม่เห็นมีการไปส่งที่บ้านจึงจะขอเพิ่มสิ่งนี้เข้าไปด้วยเพราะวันนี้จะไปส่งเธอที่บ้านจากนั้นก็เลียบเคียงถามว่าไม่มีเรื่องการจับมือระหว่างพาไปส่งบ้านสินะยองอูบอกว่าการจับมือสำหรับเธอแล้วเป็นเรื่องยากมากขนาดพ่ออยากจะจับมือเธอบ่อยๆแต่เธอสามารถทนได้แค่57วินาทีเท่านั้นถึงจุดนั้นก็อยากจะปล่อยมือเพราะทนไม่ไหวแต่ยองอูจะลองจับมือกับจุนโฮดูว่าแล้วก็หยิบมือถือขึ้นมาจับเวลาเขาค่อยๆยื่นมือไปจับเธอเวลาเดินไปสักพักเธอก็รีบปล่อยมือจากจุนโฮเพราะทนไม่ไหวแม้ว่าจุนโฮจะรู้สึกเก้อที่ไม่ได้เดินจับมือกันแต่ก็ยังดีใจที่จะได้ไปส่งเธอที่บ้าน อัยการเชิญจิตแพทย์มาให้การเฮยองมี IQ 65 เทียบเท่าเด็กอายุ 13 หรือป.6 สามารถใช้ชีวิตในสังคมและทำงานได้ถ้าได้รับการฝึกฝนอัยการยื่นบันทึกคำให้การของเหยื่อเพื่อให้พยานพิจารณาจิตแพทย์กล่าวว่าความคิดและความรู้สึกของเหยื่อถูกถ่ายทอดออกมาชัดเจนต่อเนื่องเช่นเมื่อเริ่มร่วมเพศจะรู้สึกแย่กลัวถ้าทำแบบนี้จะโดนแม่ดุแต่การที่เหยื่อไม่ขัดขืนเพราะกลัวจำเลยจะงอนเป็นเพราะกลัวจะสูญเสียความรักไปแต่เธออาจจะไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ทางเพศนั้นไม่ถูกต้องซูยอนถามค้านและแสดงข้อความแชทที่เหยื่อคุยกับจำเลยด้วยถ้อยคำที่เต็มไปด้วยความรักจิตแพทย์ให้ความเห็นว่าบางทีผู้พิการก็ไม่สามารถแยกแยะได้ว่าการเข้าหาที่แฝงเจตนาไม่บริสุทธิ์นั้นคือรักแท้และคิดว่าเหยื่อไม่มีความสามารถในการตัดสินใจเรื่องทางเพศซูยอนจึงกล่าวว่าพยานให้การขัดกันเองเมื่อกี้ยังบอกว่าเหยื่อสามารถให้การอย่างต่อเนื่องและละเอียดแต่มาตอนนี้กลับบอกว่าไม่สามารถแยกแยะความสัมพันธ์ทางเพศที่ควรและไม่ควรได้จิตแพทย์จึงบอกว่าหมายถึงเหยื่อไม่สามารถปกป้องตนเองจากเจตนาที่หลอกลวงได้ต่างหากเสร็จการพิจารณาคดียองอูพบกับเฮยองหน้าห้องน้ำเฮยองบอกว่าเวลาอยู่ที่สถาบาเธอจะอยู่คนเดียวยองอูไม่เข้าใจว่าสถาบาคืออะไรเฮยองก็รีบเดินกลับไปหาแม่แม่ดุและตีเธอที่ไปคุยกับฝั่งตรงข้ามซูยอนเดินมาบอกว่าอัยการเคยได้ข้อมูลว่าจองอิลเคยก่อเรื่องแบบนี้เมื่อปีที่แล้วเขาใช้บัตรเครดิตฝ่ายหญิงและเกิดคดีที่โรงพักแต่ว่าเคลียร์กันได้ก่อนเรื่องจึงไม่ถึงอัยการ สองสาวไปหาจำเลยที่เรือนจำเพื่อถามว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ที่มีพฤติกรรมแบบนี้หาเหยื่อที่หลอกง่ายเพื่อจะเอาเงินยองอูโกรธแล้วบอกว่าจะถอนตัวจากการเป็นทนายแม้จองอิลจะพูดด้วยน้ำตาว่าเขารักเฮยองจริงๆยองอูเล่าเรื่องนี้ให้จุนโฮฟังขณะที่เดินไปตามกำแพงหินพระราชวังด็อกซูเธอเล่าถึงความเชื่อที่ว่า หากคู่รักได้เดินไปตามกำแพงพระราชวังทางทิศเหนือก็จะเลิกกัน เพราะตรงนั้นเป็นที่ตั้งของศาลครอบครัวกรุงโซล คนที่จะหย่าร้างกันก็ต้องเดินไปทางนั้น จุนโฮจึงบอกให้หยุดเดินเถอะ ยองอูขำที่เขาเชื่อเรื่องนี้ เพราะที่จริงไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้สักหน่อย ระหว่างนั้นจุนโฮเจอกับเพื่อนเก่า ในนั้นมีรุ่นน้องคนที่เคยเจอเขากับยองอู และยังคิดว่าเขาทำงานที่มูลนิธิดูแลคนพิการทางสมองอยู่อีก จุนโฮจึงบอกว่าเขากำลังเดท และยองอูก็แนะนำตัวกับทุกคนว่าเป็นทนายทำงานที่เดียวกับจุนโฮ แต่สายตาเธอก็เหลือบไปเห็นแก้วกาแฟในมือเพื่อนๆจุนโฮ ก็นึกขึ้นมาได้คำว่าสถาบันที่เฮยองพูดนั้น หมายถึงสถาบันบาริสต้าที่เธอไปเข้าเรียนอยู่ และกำลังจะเลิกเรียนในเวลา3 ทุ่มนี้ ว่าแล้วก็วิ่งหน้าตั้งเพื่อจะไปหาเฮยอง จนจุนโฮวิ่งตามแทบไม่ทัน เฮยองบอกกับยองอูว่าเธอรักจองอิลและไม่อยากให้เขาต้องเข้าคุก ที่เธอให้การไปแบบนั้นเพราะแม่สั่งให้พูด แม่เกลียดผู้ชายและคิดว่าทุกคนที่เข้าหาเธอเพื่อจะหลอกเอาเงิน ยองอูขอให้เธอขึ้นพูดให้การในศาลแบบนี้ เฮยองกลัวว่าแม่จะไม่อนุญาต ยองอูบอกว่าไม่ว่าจะเป็นแม่หรือผู้พิพากษาก็ไม่สามารถห้ามเธอได้ เพราะเธออายุ 27 แล้ว สามารถตัดสินใจอย่างมีอิสระที่จะรักใคร แม้ชายคนนั้นจะเป็นแมงดา มันก็ไม่ใช่ความผิดอะไร อย่าให้ใครตัดสินใจแทนเธอ ซูยอนมานัดบอร์ด แต่เพื่อนสาวโทรมาชวนเธอไปคลับ มี one night stand บ้างจะเป็นไรไป พอตายไปกายหยาบก็เน่าไปอยู่ดี ซูยอนปฏิเสธและเข้าไปในร้านอาหาร ชายคนที่นัดบอร์ดกับเธอคือเจ้าของร้านเคราครึ้มนั่นเอง เขาแนะนำตัวและพยายามยิงมุกเพื่อให้ดูตลก แต่ก็แป๊กแล้วแป๊กอีก ซูยอนทนไม่ไหวจึงทำเป็นรับโทรศัพท์ แกล้งบอกว่าบ้านไฟไหม้ต้องรีบไปดับไฟ แล้วก็วิ่งออกไปเลย จากนั้นเธอโทรบอกเพื่อนว่าจะตามไปที่คลับด้วย ที่นั่นเธอเจอหนุ่มหล่อตรงสเปคพอดี ขึ้นศาลนัดสุดท้าย ทนายจำเลยขอให้โจทก์ขึ้นให้การในฐานะพยาน อัยการมีคำร้องขอให้แยกจำเลยออกนอกห้องพิจารณา เพื่อให้โจทก์สามารถให้การได้เต็มที่ ยองอูถามโจทก์ว่าอยากให้เขาติดคุกหรือไม่ โจทก์ปฏิเสธและบอกว่าเธอรักเขา จากนั้นก็พยายามถามว่าการมีเพศสัมพันธ์ของเธอและจำเลย เกิดจากความเต็มใจไม่ใช่การข่มขืนใช่หรือไม่ เธอตอบว่าเต็มใจ และคำถามสุดท้าย แม่บังคับให้เธอพูดว่าถูกข่มขืนใช่หรือไม่ เฮยองไม่ตอบ พูดแต่ว่าอย่าให้จองอิลเข้าคุก เมื่อถึงคราวอัยการซักถาม ด้วยคำถามว่าเพศสัมพันธ์กับข่มขืนต่างกันอย่างไร เฮยองเริ่มสับสนและเกามือข้างซ้ายจนเป็นแผล อัยการถามว่าหลังจากวันที่เกิดเหตุ เธอกลับบ้านและเข้าห้องตัวเอง เกามือข้างซ้ายจนเป็นแผลดังในภาพ เพราะเครียดจากการถูกข่มขืนใช่หรือไม่ ทนายจองพยายามคัดค้านว่าการเกาหลังมือเป็นเพียงนิสัยติดตัวของโจทก์จะอ้างว่าเกี่ยวข้องกับการข่มขืนนั้นเป็นการคาดเดาของอัยการเพียงฝ่ายเดียวขาดหลักฐานที่พิสูจน์ได้เฮยองร้องหาแม่เธอไม่ต้องการอยู่ตรงนี้แล้วเมื่อออกจากศาลแม่เฮยองเข้ามาด่ายองอูด้วยคำพูดแรงๆเธอเป็นแม่ที่ทำหน้าที่ปกป้องลูกสาวจากสังคมที่เสงเคร่งนี้คนไม่เป็นแม่ไม่รู้หรอกและอย่าทำมาเป็นเข้าใจเรื่องความรักของคนพิการหน่อยเลยมันน่าสมเพชเห็นแล้วอยากจะอ้วกทำให้ยองอูรู้สึกกลัวและควบคุมตัวเองไม่ได้จนซูยอนต้องเข้ามากอดจุนโฮนัดดื่มกับเพื่อนเก่าพวกเขาคุยเรื่องแฟนของจุนโฮว่าไม่น่าจะคบกันต่อได้เพราะพ่อแม่อาจจะไม่เห็นด้วยที่ไปคบคนแบบนั้นจุนโฮติดใจคำว่าคนแบบนั้นมันหมายถึงอะไรเพื่อนๆบอกว่าเพราะจุนโฮเป็นคนใจดีจึงอาจจะทำไปเพราะความสงสารการคบกับผู้หญิงที่น่าสงสารเพราะอยากจะช่วยเหลือนั้นไม่ใช่ความรักหรอกจุนโฮฟังแล้วทนไม่ได้จึงชกต่อยกับเพื่อน มินอูนัดทนายที่เรียนรุ่นเดียวกับแทซูมีมาเพื่อจะถามเรื่องข่าวลือที่เธอเคยท้องลูกนอกสมรสสมัยเรียนเขาปฏิเสธว่าไม่จริงแต่มีช่วงหนึ่งที่เธอ drop เพื่อไปเรียนที่อเมริกาทั้งที่ยังไม่จบนิติและยังสอบเนไม่ผ่านด้วยซ้ำแต่คนรวยทำอะไรก็ไม่ผิดมินอูถามถึงปีที่เธอไปเรียนเมืองนอกจึงรู้ว่าเรื่องนั้นผ่านมา 26 ปีแล้วนับแล้วก็พอดีกับอายุของยองอู ถึงวันฟังคำตัดสินคณะลูกขุนลงความเห็นว่ามีความผิด3คนไม่มีความผิด4คนจึงตัดสินว่าไม่มีความผิดแต่ในการพิจารณาคดีศาลจะเป็นผู้ตัดสินเมื่อผู้พิพากษาอ่านคำตัดสินว่าให้จำเลยจำคุก2ปีเฮยองก็ร้องไห้ส่วนจองอิลตกใจที่ตัวเองจะต้องเข้าคุกเย็นนี้ยองอูอาสาไปส่งจุนโฮที่อพาร์ตเมนต์บ้างวันนี้มินอูบอกว่าจะกลับดึกจุนโฮเลยเชิญเธอเข้าไปในห้องอย่างเก้ๆกังๆแต่ยองอูบอกว่าวันนี้เธอเหนื่อยมากอยากจะกลับบ้านแล้วจุนโฮบอกจะไปส่งยองอูว่าถ้าอย่างนั้นการที่เธอมาส่งเขาก็สูญเปล่าไม่มีความหมายนะสิจุนโฮว่าปกติการเดทมันก็ไม่มีความหมายสูญเปล่าแล้วก็เงี่ยวด้วยยองอูพูดสิ่งที่เธอหนักใจว่าบางทีความรักของคนพิการอย่างเดียวคงไม่พออาจจะต้องได้รับการยอมรับจากคนอื่นด้วยจุนโฮบอกว่าแม้คนอื่นจะมองว่ามันไม่ใช่ความรักแต่ถ้าเรารักกันมันก็ใช่ยองอูว่าการรักกับเขามันไม่ง่ายเลยแต่จุนโฮก็ยังอยากจะไปต่อระหว่างนั้นไฟที่ทางเดินก็ดับลงจุนโฮเข้าไปใกล้แล้วอยากจะทำอะไรบางอย่างแต่ไฟก็ติดขึ้นมาอีกยองอูมองหน้าจุนโฮแล้วยื่นหน้าไปจูบเธอไม่รู้ว่าเวลาจูบกันฟันมันต้องชนกันไหมจุนโฮเลยบอกว่าอ้าปากกว้างอีกนิดแล้วก็หลับตาลงน่าจะดีกว่ายองอูทำตามอย่างว่าง่ายและเจ้าไฟทางเดินก็ดับลงอย่างรู้งาน แทซูมีมาหาพ่อยองอูเพื่อเสนอให้ยองอูไปทำงานที่แทซานสาขาบอสตัน เธอกล่าวหาว่าพ่อยองอูร่วมมือกับประธานฮันเพื่อแก้แค้นเธอ แล้วบอกว่าการไปอยู่อเมริกาน่าจะดีกับยองอู เพราะที่นั่นมีผู้ชำนาญการออทิสติกมากกว่าที่เกาหลี พ่อยองอูโกรธแทซูมีที่คิดว่าโลกต้องหมุนรอบตัวเธอ และคิดว่าเธอต้องการกำจัดยองอูให้พ้นทาง เพราะกำลังจะลงสมัครรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม แทซูมียังมีหน้ามาบอกว่าพ่อยองอูผิดสัญญาที่ให้ไว้กับเธอว่าจะไม่มาให้เห็นหน้า แต่ตอนนี้กลับพายองอูมาแก้แค้น พ่อยองอูโกรธจนทนฟังต่อไปไม่ได้จึงไล่ให้เธอออกไป แล้ว EP ที่ 10 ก็จบลง ติดตามอูยองอูทนายอัจฉริยะ EP ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ